สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เป็นวันที่อากาศดีสบายๆหนึ่งวันเลยครับอากาศเช้าๆนี่ค่อนข้างจะ แดดอุ่นๆแล้วก็อากาศดีมากครับ วันนี้ผมจะไป ทำงานที่กองถ่ายละครสั้นของคดีเด็ดนะครับ ก็เดี๋ยวตามผมไปครับว่าวันนี้การทำงานของผมนั้นเป็นยังไงนะครับในกองถ่ายคดีเด็ดครับ ก็เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นธรรมดาของกรุงเทพนะครับไม่ว่าจะเช้าแค่ไหนหรือว่าสายแค่ไหนหรือว่ามืดเย็นแค่ไหนก็ รถติดครับใจเย็นนะครับระวังขับรถในกรุงเทพหรือกับรถในเมืองหลวงนะครับ ต้องระวังนิดนึงครับเรื่องความรู้สึกนะครับ คนส่วนใหญ่ที่ใช้ชีวิตในกรุงเทพก็ค่อนข้างที่จะชินแล้วนะครับกับ เรื่องของรถติด ถ้าเกิดคุณทำใจไม่ได้ก็ควรจะต้องนั่งรถขสมกครับแต่ว่าขสมกก็อาจจะช่วยคุณได้ในระหว่างในระหว่างการเดินทางนะครับเรื่องของ บี ที เอส หรือรถไฟฟ้าใต้ดินแต่จริงๆแล้วถ้าจะเอาสะดวกสบายครับ มอเตอร์ไซค์รับจ้างครับแต่ระวังเรื่องความปลอดภัยนะครับ กองแล้วครับ พี่จิตรครับโปรดิวเซอร์ครับ น่ารัก
กล้วยของแม่ค้าเนี่ยอยู่ครบเอาคืนมาได้เลย ฮะเฮ้ย ใครเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ใครเอาไว้เนี่ย โอ้โห ใครวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหดูดิ
ที่เก่าแก่ครับของจ้อจี้แล้วก็ของคดีเด็ดครับ ยันครับเพื่อนเก่าแก่ครับจะยี่สิบปีแล้วครับ ตอนนี้เขา ประจำอยู่ที่กองทั้งคดีเด็ดและจ้อจี้ครับ เพื่อนยัน <laughs> ร้อยแล้วครับ บทแรกเป็นโจรโรคจิตครับแล้วก็บทอีกบทหนึ่งคือเป็น ประมาณว่าคนป่วยครับ เกี่ยวกับอุบัติเหตุ นะครับทางรถจักรยานยนต์ติดตามชมนะครับ คดีเด็ดครับ ฟังครับพระเอกของจ้อจี้แล้วก็พระเอกของคดีเด็ดครับ
ครับผม
<laughs> เป็นไงตัวจริงหล่อไหมล่ะ
อ่าฮะ
รับรองครับวันนี้ฮา
ครับหาแน่นอนครับวันนี้มาถ่ายทำด้วยนะหาแน่นอนครับนะฮะ ตัวจริงกับกับในทีวีแก่พอกันนะฮะ
อะไรอะไรเนี่ย
มีคนแอบดูหนูอยู่ในห้องน้ำ
ใครอยู่ข้างในอ่ะออกมา
เอามันให้ตายเลยค่ะจับมันเข้าคุกนะจับมันยิงเป้าเลยก็ได้ค่ะไอ้พวกโรคจิตพวกเนี่ย
ใครอยู่ข้างในออกมา
สี่สามสอง
เฮ้ยใครอยู่ข้างในออกมา
ประโยคที่สอง เฮ้ยเปิดเปิดเปิดไม่เปิดพังด้วยสี่สามสอง
เฮ้ยเปิดเปิดเปิดไม่เปิดพังนะเว้ย
ทุบหน่อยสี่สามสอง
เฮ้ยเปิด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 ไม่เปิดพังนะเว้ย
อ่ะ
เปิดเปิดออกมา
พังเลยค่ะพังเลยหนูจะเอาเรื่องมาให้ถึงที่สุดเลยอยากจะเห็นหน้าจริงๆเลยพวกมารสังคมเนี่ยพังเลยค่ะพังเลยพังเลย
ไปไปไป ไป เฮ้ยออกมาเลย
ทีเนี้ยมุม
อีกแล้วครับท่าน
ยอดช้าๆอ่ะพี่แอนนั่งไปพี่แอนนั่งโผล่หัวมันนิดหน่อย เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ สบายสบาย